มนุษย์นั้นเกิดมาเพื่อฟังมากกว่าพูด เสียงแห่งความเข้าใจที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ฟัง คำกริยาที่พูดนั้นเรียบง่าย แต่กลับมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ในยุคที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ผู้คนต่างเร่งรีบ และต้องการแสดงออกถึงความคิดเห็นของตนเอง การฝึกฝนให้ตนเองเป็นผู้ฟังที่ดี จึงกลายเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่ง ทำไมการฟังจึงสำคัญกว่าการพูด การฟังคือการให้เกียรติ เมื่อเราฟังผู้อื่นอย่างตั้งใจ นั้นหมายความว่าเราให้ความสำคัญกับความคิดเห็นและความรู้สึกของพวกเขา ซึ่งจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและความน่าเชื่อถือ การฟังคือการเรียนรู้ การฟังผู้อื่นจะเปิดโอกาสให้เรานั้นได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่แตกต่างกันออกไป และแนวคิดที่น่าสนใจ เพราะพระเจ้านั้นสร้างเราขึ้นมาให้มีสองหูหนึ่งปาก ซึ่งพระเจ้านั้นต้องการให้เราฟังมากกว่าพูดนั่นเอง การฟังคือการเข้าใจ การฟังอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้เราเข้าใจเจตนาและความต้องการของผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น การฟังคือการแก้ไขปัญหา การฟังปัญหาของผู้อื่นอย่างตั้งใจ จะช่วยให้เรานั้นสามารถหาแนวทางและแก้ไขปัญหาของเขาได้ การเป็นผู้ฟังที่ดีทำได้อย่างไร ตั้งใจฟัง ปิดโทรศัพท์มือถือ เก็บความคิดเห็นของตนเองไว้ชั่วคราว และมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่คนอื่นนั้นกำลังจะพูด ถามคำถาม ถามคำถามเพื่อให้แน่ใจว่าเราเข้าใจในสิ่งที่ผู้อื่นพูด และแสดงให้เห็นว่าเราสนใจในสิ่งที่เขากำลังจะพูด หรือพูด สังเกตภาษากาย ภาษากายสามารถบอกเล่าอะไรได้มากมาย จึงควรสังเกตภาษากายของผู้อื่น ควบคู่ไปกับการฟังด้วย อย่าตัดสินใจ พยายามเปิดรับความคิดเห็น และความคิดเห็นที่แตกต่างจากเรา โดยไม่ต้องรีบตัดสิน สรุปสิ่งที่ได้ยิน หลังจากที่ผู้อื่นนั้นพูดจบ ให้ลองสรุปสิ่งที่เราได้ยิน เพื่อให้แน่ใจว่าเราเข้าใจข้อมูลที่เขาพูดออกมานั้นถูกต้อง ประโยชน์ของการเป็นผู้ฟังที่ดี แก้ไขปัญหา การฟังปัญหาของผู้อื่นอย่างตั้งใจ จะช่วยให้เราสามารถหาทางออกและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มพูนความรู้ การฟังผู้อื่นจะเปิดโอกาสให้เรานั้นได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตนเองในมุมมองของผู้อื่น สรุป การฟังเป็นทักษะที่สำคัญมากในชีวิต การฝึกฝนให้ตนเองเป็นผู้ฟังที่ดีจะช่วยให้เรานั้นประสบความสำเร็จ และมีหน้าที่การงานที่ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือความสัมพันธ์ การฟังไม่ใช่แค่การใช้หูฟัง แต่เป็นการทำความเข้าใจในสิ่งที่ผู้พูดนั้นพยายามจะสื่อสารออกมา เพราะว่าถ้าเราตั้งใจฟัง เราก็จะรู้ว่าเขานั้นตั้งใจจะสรุปหรือพูดอะไรออกมา ถ้าเราสามารถเรียนรู้จากบทเรียนที่เขาสื่อสารออกมาได้ เราก็จะเรียนรู้เร็วกว่าผู้อื่น